คอลัมน์ดาวดำกับจอมมารน้อยวันนี้ชวนตั้งคำถามกันต่อกับงบ ห้าแสนล้านแก้ไฟใต้หายไปไหน ยี่สิบ ปีผ่านไปงบประมาณแก้ปัญหาภาคใต้ทะลุ ห้าแสนล้านแต่ความสงบยังเป็นเพียงฝันไกลแม้จะมีด่านตรวจหนาแน่นทุกจุดแต่กลับทำงานแบบขอไปทีขณะที่คนร้ายใช้อาวุธสงครามก่อเหตุซ้ำซากถึง ยี่สิบสาม คดีเหมือนไม่มีใครอยากจับ อาสาทหารพรานที่เสี่ยงชีวิตในพื้นที่พูดตรงกันว่าผู้มีอำนาจจากส่วนกลางอยากให้จบจริงไหมหรือเลี้ยงไข้ไว้เพื่อสู่ผลประโยชน์ คนไร้เส้นสายคือกลุ่มที่ต้องลงพื้นที่เผชิญอันตรายขณะที่เจ้าหน้าที่จากส่วนกลางนั่งรับเบี้ยเลี้ยงในค่ายอย่างสุขสบาย ด่านตรวจที่ควรเป็นเกราะป้องกันกลับทำหน้าที่อย่างละหลวมเปิดโอกาสให้คาร์บอมวัตถุระเบิดหรือปืนสงครามเล็ดลอดเข้ามาสร้างความสูญเสียซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหตุร้ายที่ป้องกันได้กลับเกิดซ้ำเป็นวงจรเพราะบทเรียนเดิมถูกละเลย ล่าสุดอาสาทหารพรานยังคงต้องสละชีวิตเพื่อปกป้องชาวบ้านขณะที่คนร้ายยังลอยนวลชาวบ้านจึงไม่แปลกใจ หากจะมีคำถามว่าใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ ยี่สิบ ปีผ่านไปความเชื่อว่าเหตุป่วนภาคใต้ถูกเลี้ยงไว้เพื่อผลประโยชน์ไม่ใช่แค่ข่าวลือ แต่คือความจริงที่พูดแทนกันไม่ได้ ทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาตอนจบกับประเด็นนี้ได้ในคอลัมน์ดาวดำโดยจอมมารน้อยฉบับถัดไปรวมถึงติดตามเนื้อหาข่าวอื่นๆในประเด็นสุดเข้มข้นได้ทุกช่องทางที่ ThaiTabloid ดอท คอม ค่ะ